สวัสดีค่ะเพื่อนผู้ฟังรายการเพื่อนพระจันทร์ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาของงามพิมพ์พุทธเป็นช่วงเวลาแห่งการ ลบรอยทุกข์ เวลาแห่งการพักผ่อนจิตใจคือการที่เราต้องเก็บเอาความทุกข์มาพิจารณาว่าวันนี้เรามีความทุกข์เรื่องอะไร ของเก่า ที่นอนอยู่ในใจยังไม่เอาออก และของใหม่ก็เข้ามา เท่าไหร่แล้ว มันเช็คและตรวจสอบอ่านใจของเราดูให้รู้ตัวตนอยู่เสมอว่าเรามีความทุกข์เท่าไหร่ อย่าจมและเมาอยู่กับความทุกข์จนลืมที่จะเช็คตรวจใจตัวเอง ขยะในใจจะล้นเต็มไปหมด วันนี้ก็เลยจะพูดถึงเรื่อง เรื่องไม่เป็นเรื่องอย่าให้มันเป็นเรื่องขึ้นมา คือคนเราเนี่ย ต้องสัมพันธ์กันกับคนทุกแบบเลยนะ อยู่ในโลกของอวิชชา อวิชชาเป็นตัวที่นำพาคนมาเกิด การหมุนเวียนเกิดตายตายเกิดเกิดตายก็เพราะยังมีอวิชชา ยังไม่ได้เป็นพระอริยะบุคคล ระดับสูงขึ้นไปจึงจะพ้นจากการเกิด เมื่อเรายังเกิดอยู่ก็คือยังเป็นผู้มีอวิชชา ทุกสังคมไม่ว่าจะสังคมวัดสังคมบ้านสังคมออฟฟิศ หรือสังคมไหนๆก็ตามล้วนเป็นสังคมแห่งการมีอวิชชาเจือปนอยู่ไม่น้อยเลย ฉะนั้นเรื่องไม่เป็นเรื่องอย่าให้มันเป็นเรื่อง เพราะว่าทุกสิ่งรอบตัวหันซ้ายหันขวาหันหน้าหันหลังเราจะเจอเรื่องที่ทำให้เราเนี่ย ต้องกวนใจเราอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นเราต้องฝึกที่จะอ่านใจตัวเองแล้วก็วางเรื่องเล็กๆน้อยๆหยุมหยุมยิ้มยิ้ม ลงไปบ้าง อย่างเช่นชีวิตคู่ก็เหมือนกัน ชีวิตคู่เนี่ยเป็นอะไรที่เซนซิทีฟแล้วก็กระทบกระเทือนง่ายมากๆโดยเฉพาะเรื่องของ ความอึดอัด เรื่องเงินทอง ความอึดอัดเรื่องการ ยอมขาดทุนไม่ได้ เสียสละไม่ได้อันนี้คือขาดทุนอันนี้คือทำไม่ถูก แล้วก็ต้องยึดว่าต้องถูกทุกเรื่อง แล้วก็เป็นเรื่องขึ้นมาเป็นเรื่องราวใหญ่โตในครอบครัว ในธุรกิจ ในที่ทำงานทุกอย่าง ให้เราฝึกวาง ฝึกยอม ไม่ใช่ยอมไปซะทุกเรื่องแล้วโดนเอาเปรียบก็ไม่ใช่ แต่อันไหนเราดูแล้วสู้รบปรบมือไม่ไหว ก็ยอมไปบ้าง แล้วสอนกันด้วยอาการนิ่ง การสอนกันด้วยอาการนิ่งเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลย เพราะว่ามนุษย์เราน่ะไม่ชอบให้คนมาสอนฉัน อย่ามาสอนฉัน แต่ว่าการที่เราเป็นตัวอย่างแห่งความเย็น อย่างเช่นใครทำอะไรกับเรามา กระแทกกลับมาเนี่ยเราไม่โต้ตอบ แต่เรายังคงนั่งเย็น ไม่ใช่สงครามเย็น แต่เป็นพลังเย็นที่ไม่รู้ ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ ทำเป็นไม่รู้แล้วศัตรูจะเป็นมิตรแบบที่ท่านอาจารย์สอน ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งจะรู้สึกเลยว่าเหมือนเขาชกลม เหมือนเขาต่อยลม เขาต่อยไม่ถูกตัว แล้วเขาก็รู้สึกว่ามันว่างเปล่าจากการตอบโต้ เขาจะหยุดไปเอง แล้วเห็นตัวเองชัดว่าเขาบ้าไปเอง ฉะนั้นการที่เราเห็นเรื่องหยุมหยิมหยุมหยิมแล้วเราเข้าไปจัดการเสียทุกเรื่องเนี่ย มันทำให้เกิดคลื่นตอบโต้เนี่ย ทั้งภายในใจ ทั้งภายนอกที่ออกมาเป็นคำพูดการกระทำ มากมายเหลือเกิน มากมายเยอะไปหมดเลย เราอย่าไปหวังว่าเราอยู่ตรงนี้แล้วเราจะรอดพ้น แล้วไปหนีไปตรงนู้นแล้วเราจะรอดพ้น หนีไปตรงนั้นแล้วเราจะรอดพ้น ไม่จริง โลกนี้เป็นโลกของปัญหา เราเกิดมาเพื่อแก้ปัญหา แต่ต้องแก้ปัญหาแบบทำใจควบคู่ไปด้วย อันนี้ท่านอาจารย์สอน ทำแก้ปัญหาไปด้วย ทำใจไปด้วย ทำงานไปด้วย ทำใจไปด้วย ควบคู่กับการทำใจอยู่เสมอ แต่ถ้าไม่ยอมไปซะทุกเรื่อง เราต้องโกรธกับโกรธกับคนทุกที่เลย แล้วมีเรื่องกับคนทุกที่เลย เหนื่อยมาก เพราะว่าใจเป็นประธาน ลองฝึกใหม่ ฝึกขัดใจตัวเอง ไม่ต้องสมหวังมันไปทุกเรื่อง ฝึกใส่เสื้อตัวที่ไม่ชอบ ฝึกทานอาหารที่ไม่ชอบ ฝึกทานของไม่สวย อ่า อย่างเช่นตัวเองเนี่ยจะฝึกใส่เสื้อตัวที่ไม่ชอบ ผลที่สุดวันหนึ่งก็พ้นจากความชอบความชัง หยิบตัวไหนมาใส่ก็ได้ กินอาหารชิ้นที่ไม่สวย เอาสวยๆไว้ให้คนอื่นทาน บางทีไปซื้อด้ายเย็บผ้า เขาลื้อดูสีกันเทียบไว้แล้วเรียบร้อยเลยลื้อมากระจุยหลอดนั้นก็กระจุยเขาบอกไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวหนูหยิบหลอดใหม่ให้ ดิฉันจะบอกว่าไม่เป็นไรเอาหลอดนั้นมานั่นแหละถ้าคนแบบนี้คิดแบบนี้ทุกคนน่ะได้หลอดนั้นก็ไม่ต้องขายกันพอดี เราก็ต้องไปแกะอยู่แล้วไม่เป็นไรหรอก เนี่ยจะเป็นคนแบบเนี้ย ที่สุดเนี่ยเราจะมีอำนาจเหนือเหนือความต้องการของตัวเราการเจ็บปวดแต่ละครั้งเราจะเจ็บไม่มาก เพราะว่าใจเราถูกฝึกมาที่จะถูกขัดใจตัวเอง เมื่อกี้ก็มีคนมาปรึกษาปัญหาชีวิตเหมือนกับว่า เบื่อสามีเป็นคนดีเกินไป ยอมไปซะทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็จะเลิกกับสามีเบื่อหยุมหยิมเรื่องเงินทอง ก็เลยสอนเขาไปว่า ครอบครัวเนี่ยมันจะมีของแถมมาจากญาติพี่น้อง จะมีของแถมจากความวุ่นวาย มีญาติพี่น้องเข้ามาเกี่ยวพัน เรารับได้ไหม ถ้าเรารับไม่ได้ก็ห่างกันไปเสียแต่ถ้าเรารับได้กับความดีของเขาและจำไว้เลยว่าคนคนนี้เขาเป็นคนดีเขายอมเสมอเขาไม่เปลี่ยนแปลงหรอก ฉะนั้นเรายอมรับเขาได้ไหมตรงเนี้ยถ้ายอมรับได้ก็อยู่กันต่อไป บางทีมันเงินไม่กี่บาทเราก็อย่าไปร้ายอย่าไป เค็มให้มันมากเกินไป มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆทำให้มาบั่นทอนแล้วเรื่องอื่นก็ตามมาเป็นปัจจัยาการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เรื่องรถเรื่องเงิน เรื่อง ซื้อของ ไม่ถูกใจซื้อของผิดมั่งเถียงกัน บางทีเถียงกันเนี่ย สั่งแบบนี้นะเออสั่งเอาสีขาวทำไมไปเอาสีเหลืองมา อ่าไม่จริงหรอกอ่าสาบานกันมั่งอะไรกันมั่งว่าเออฉันไม่ได้สั่งสีขาวฉันสั่งสีเหลือง ไม่เลยตัดประเด็นทิ้งไปเลยไปซื้อใหม่แต่เราจะไม่ทะเลาะกัน ไปซื้อใหม่หรือว่าอนุโลมใช้สีนี้ได้ไหมเออแล้วเราไม่ต้องทะเลาะกันเนี่ยฝึกฝึกเป็นคนยอมในสิ่งที่มันผิดพลาด บางทีเนี่ยเราสั่งเขาเนี่ย ปากเราอะคิดว่าเราสั่งเขาแต่บางทีเรายังไม่ได้สั่งเรายังไม่ได้พูดนะแต่เราคิดในใจว่าเราจะพูดหมายเขาจะเรียกว่าลืมเหรอ เพราะคำว่าลืมเนี่ยก็คือเราลืม หรือบางทีเขาอาจจะจินตนาการเรื่องอื่นอยู่เราพูดไปเขาก็ไม่ได้ยินว่าเราสั่งว่าเอาสีอะไร อะไรแบบเนี้ยขอให้เราโยนประเด็นที่ขัดแย้งอะทิ้งไปแล้วอนุโลม อนุโลมปฏิโลมกัน อันเนี้ยมันเป็นการสอนกันด้วยการกระทำความดีนะ สอนการยอมการอนุโลม ไม่ต้องเอาชนะค้าคานแล้ว ความสัมพันธไมตรีในบ้านในออฟฟิศในที่ไหนๆก็แล้วแต่ จะเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลย อย่าหยุมหยิมอย่าเอาเรื่องหยุมหยิมรอบตัวมาต้องเอาชนะทุกเรื่อง ฝึกตัวเองขัดใจตัวเองจากเรื่องเล็กๆรอบตัว ใส่รองเท้าคู่ที่ไม่ชอบไม่อยาก ล้างชามก็รีบล้างชาม ไม่อยากชมก็ชม ไม่อยากให้ก็ให้อะไรอย่างเงี้ยฝึกขัดใจตัวเอง แล้วเราไม่ต้องสมหวังทุกเรื่องแล้วเราจะมีอำนาจความรู้สึกเนี่ยที่เหนือที่จะหยุด หยุดวาจาหยุดกายในการที่จะตอบโต้ทำร้ายกันเราจะหยุดก่อนได้ และปัญญาจะวิ่งแทรกเข้ามาให้เร็วกว่าความไม่ยอมเมื่อเราเห็นการกระทำที่สงบเย็นของเราและฝ่ายตรงข้ามเขาดีตอบเขาสงบตอบเราจะรู้สึกเห็นค่าของสิ่งนั้นเราก็จะไปล้าง ล้างใจเราแล้วก็รู้สึกว่าการกระทำพฤติกรรมอย่างเงี้ยดี กับคนที่ไม่ยอมอ่ะ แล้วก็ต้อง มีอันพลัดพรากจากกันแล้วก็มีคนใหม่ มันไม่คุ้มกันเพราะว่า สมบูรณ์เต็มร้อยไม่มีในโลกนี้ แต่เราต้องทิ้งระยะห่างให้กัน อย่าคลุกคลีกันมาก ถึงแม้จะเป็นครอบครัวเดียวกันสามีภรรยาก็ตามลูกแม่กับลูกก็ตามต้องมีเวลาที่จะแยกห่างออกจากกันบ้าง อย่าใกล้กันมากเกินไปเพราะว่ามนุษย์ ต่างคนต่างใจ เราจะได้รักกัน นะคะ ฝึกให้อภัยฝึกเข้าใจ ไม่ต้องสมหวังทุกเรื่อง ไม่ต้องได้ หืมดีไปหมดทุกอย่าง แล้ว คนที่เป็นภรรยาเนี่ย เวลาเป็นภรรยาแล้วก็คือหมดโปรโมชั่นแล้วเราอย่าไปเรียกร้องว่า ต้องง้อฉันต้องอะไรอย่างนี้ไม่เอา โยนประเด็นที่ขัดแย้งกันน่ะทิ้งไป แล้วเรา บอกตัวเองว่าฝึกเป็นคนง้อก่อน แล้วมันดี มันดีจริงๆฝ่ายตรงข้ามจะติดนิสัยง้อจากเราเพราะเราเป็นคนง้อก่อนเขาจะเริ่ม เคยชินกับสิ่งที่เราทำแล้วรู้สึกว่าเออ ฝึกง้อแบบเนี้ยมันดีนะ สอนสร้างกันด้วยกรรมกิริยาความดีความสงบเย็น อย่าเอาเรื่องเล็กๆน้อยๆมาให้มันเป็นเรื่องใหญ่ ชีวิตไม่ได้ต้อง ราบเรียบ ชีวิตคือทะเลมหาสมุทรชีวิตที่ต้องเคลื่อนไหวสั่นสะเทือนตลอดเวลา จงใช้ชีวิตอย่างผู้ทำใจ อยู่ทุกขณะกับการกำกับการกับการทำงานกับการเคลื่อนไหวไปที่นั่นที่นี่ต้องมีการทำใจอยู่เสมอ แม้แต่ไปโรงพยาบาลนางพยาบาลตะคอกเราเราก็ต้องทำใจนะว่านางพยาบาลเขาเจอคนหลายประเภทวันวันหนึ่งเขาทำงานมากคือทุกที่เลยอะที่เราไปอะอย่าหวังว่าเราอะ จะเจอคนต้องต้อง perfect ไปหมดเพราะจะได้ได้ยินคนพูดอยู่เสมอเลยว่าไม่รู้เป็นยังไงไปที่ไหนเจอแต่คนไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ย ไม่ใช่ไม่รู้เป็นยังไงอ่ะนี่คือธรรมชาติของชีวิตว่าไปที่ไหนอ่ะไม่มีคนสมบูรณ์หรอก บางทีแม้แต่หัวขบวน ก็ยังไม่รู้เลยว่าสิ่งที่ทำลงไปเนี่ยอันเนี้ยไม่ถูกต้อง องค์กรถึงไม่พัฒนาเขายังไม่รู้เลย และพอเขาไปรับสมัครคนทำงานเขาก็เอาคนงานที่ ไม่มีคุณภาพเข้ามาทำเพราะเขาก็รู้เท่าที่เขารู้ ฉะนั้นทุกที่ก็คือสังคมที่มีอวิชชาพามาเกิดเจือปนอยู่ในทุกสังคม อย่าหวังว่าทุกที่เราจะไม่เจอความทุกข์ ฝึกให้อภัยเข้าใจแล้วก็เมตตา เป็นคนเย็นให้สังคม รอบข้าง อยู่ด้วยแล้วมีความสุข นะคะ วันนี้ก็หวังว่า เรื่องไม่เป็นเรื่องเรื่องยุ่มยุ่มยิ้มยิ้มอย่าให้มาเป็นความทุกข์อันนี้ก็ฝากเอาไว้นะคะ เราต้องไม่ลืมว่าสปอนเซอร์ที่สนับสนุนรายการเพื่อนพระจันทร์ป้าสงัดสมุนไพรพรหมจรรย์ มีสมุนไพรตั้งแต่หัวจรดเท้าไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรรักษาโรคโควิดฟ้าทลายโจรกระชายขาวมะระขี้นก ครีมสบู่แม้แต่วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เจลครีมนวดนวดบำรุงผมบำรุงหน้ายาสีฟันติดต่อ ที่จะสนับสนุนสมุนไพรเหล่านี้นะคะได้ที่ป้าเล็กเจริญนคร ศูนย์ แปด เก้า หก หก ห้า สาม ห้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ แปด เก้า หก หก ห้า สาม ห้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ แปด เก้า หก หก ห้า สาม ห้า หนึ่ง ห้า สำหรับวันนี้กลับเข้าสู่รายการเพื่อนพระจันทร์